เอ้ยเนาะเห็นเกเรอยู่ปะเนี่ยจังไหนบ้านนี่ โอ้ยงอกก็มันอ้อเล็บช้าง โอ้ตาย
เออเออ
โอ้ยอยู่ซื่อ
อันใดมันแหงแล้วอีนี่ก็ได้หัวกูจะว่าฟัดจนว่าเวียงหมด
ๆเขาแบ่งผมกรีดไปแล้วมันหัวมุนแล้วบัดนี้
ใดมันทึบ มันต้านลมเนาะนาแหงไงอีห่า
เฮ็ดทรงผมหมอพรทิพย์
จนว่าตาโกนเบิด
โอ้
ขนคิ้วกูว่าเป็นพังหมดแล้วบ่ ขนตานะว่าเป็น ง่ายไปแล้วบ่ขนตานะ
ขนคิ้ว
คนคิ้ว
ช่วงกำลังเป็นดาราประจำช่องเด้มื้อนั้นเปิดประตูคนเบิ่ง300,000นั่นวิว
อืม
ยืนตากแดด
มันบอลอันนี้ดอกพี่
ตา มีขนตาด้วย ขนตา
ที่มันนี่ขนตาเขานี่แหม แนวนีบหน่อย
เดี๋ยวมันต้องแบ่งผม
แม่จะซื้อเขาเลยแม่แนวนีบหน่อยนี่
ดีๆให้มันดีๆ10,000หมดได้เนี่ย
แนวนีบหน่อยเนี่ย
อืม
โอ้ยสมการซื้อ เออ
โอ้ย
แกเห็ดแต่ย่านให้ เกเดเกเดมา เข่งเกเดเกเดมาไม่ได้ไหม
วันนี้ทำทรงอะไรนะ
สั่งส่งโอป้า
รีดให้มันดีๆคือจังสร้างอันทาบอในอีนี่ก็ได้
โอป้า
อืม
เห็นว่าแม่นิวเขาบอกแล้วนะ สร้างยืดผมนะ นอนลงแล้วกับผมตรงได้ คือบ่นอนมาจังสิตรง
เอาเนี่ยที่คุ้มถุงส้นให้ดอกลูก
เออเห็นบ่ฟิวเอาโลด
ฟิว อืม
ก็ถือว่าซอยกันอีห่า
อืม คือว่าซอยกัน
พอได้หมุนได้มังน้ำดิ สิให้แต่อีพิมพาไปหั่นบอก
บ่ได้ไป
ให้อีพิมพ์ไปติดนิมโบโลพาราลิมปิกเกมเฮ็ดจั่งใด
<laughs> อีก บ้า เป็นโอป้าเหรอวะเนี่ย
อืม
เนี่ยก็ คืออันแม่ป้าติ คือจังสิหนีบตาเฮานี่แหละอีฟิวจะมาเฮ็ดใกล้ตา
บ่หนีบบ่หนีบ
จะไก่มองได้
ใกล้อีหลีเนาะเกเดเกเดมาเนาะ เออขอจะเขียน มาใส่หัวแล้วมันจระบีติ
น้ำลาย
เป็นเหนียวๆสั่น
อยากมาซอย
สเลด
จระบีเห็นแต่เขาจะเห็นยกน้ำบาดาลตะกี้
อืม
จะเป็นหยุ่แหงให้ว่ามันผมจะหลุดแล้ว
วันนี้แต่งตัวไปออกรายการอย่างวันนี้
เล็งแซ่บ
ต้มเหลงแซ่บ
ในหัวค่าฉันไปบุ
ใส่ชุดใดก่อนมื้อนี้ชุดสีใด
คุณน่ะ
ป๊าด
จบเป๊ะ
มันสะอ่อนที่มันเข้าตาฉัน
สายเบิ้งรู้นะ โอป้าสุดๆไปใส่สูทคลุม
เอาบัดนี้
มันยังคือคุณแม่
ใส่ชุดคุ
สุดคุมเสร็จแล้วนี่
ไปใส่ชุดคลุมค่ะ
มันคือตัดผม
นี่
การแสดงมายากลจะเริ่มขึ้นแล้ว
แท้
การแสดง
ค่ะ
อ่ะ
มายากลจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
จวงเมจิก
เอาแขนมาค่ะ
ขอดตูมไง
ให้เกียรติ
จวงเมจิก
ให้เกียรติตัวเล็บด้วย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
เล็บคอ
เล็บก่อน เล็บก่อน
เล็บคอ โอ้ยมันคือจังอันนั้นจะรอบประเด็นของเขาสูงแท้ งูน่ะ
เอาอย่าเฝ้าสายมู
อีหามเลยเนาะแข่งเกเรอยู่ปะนี่จังไหนบ้านนี่ โอ้ยงอกก็มาได้อ้อเล็บช้างอีโอ้ตาย ลงได้บ้านมึงเล็บฉันนั่นแทบ
เอา เอาเบอร์สิเอาออกให้
เจ็บเจ็บ โอ้ย
มันบอกมันบอก
มันคลองอีหลี
ต้องเอากรรไกรตัดออก
อีหลี
ก็รู้ว่า
มันบอก
แล้วค่ะ
มันน่ะ
มันบอกอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
มันคลองมาเมมัน
มันบอกอีหลี
โอ้ย
เดี๋ยวมาเฝ้า
ว่ามัน สูบพญานาคมาโลด
มันบอก
แข่งเฮ็ดจอด ก็ลืมมาพี่ออกไปอย่างนี้เออนี่เออโอ้ยอุสบาย
เอาโพสแขนเข้าไปเออ
ห่างเลย วันพญานาค